มาอีกแล้ว ผวาเลย ไม่ต้องผวานี่เป็นเชือกแห่งความสำเร็จเส้นนี้เราโดดมา12ครั้งแล้ว นะครับและครั้งนี้ครั้งที่12แล้วให้อะไรกับเราเยอะแยะมากมาย ถ้าใครมาเข้าทั้ง12ครั้งหรือมากี่ครั้งก็แล้วแต่ถ้าเก็บเกี่ยวดีๆจะได้อะไรเยอะมากๆกับการที่เราจะออกไปทำงาน แต่ถ้าเรา ออกไปแล้วแล้วมันอยู่ในห้องนี้นะครับ ใน1วันที่ผ่านมาถ้ามันอยู่ในห้องนี้ มันก็จะไม่ได้อะไรหรอกมันก็ได้แค่เรียนรู้เฉยๆคือตัว K ตัวเดียว ได้ knowledge แต่ถ้าไม่มี action ไม่มี skill ไม่มีลักษณะนิสัยของคนที่ประสบความสำเร็จท่านก็จะไม่ได้อะไรเลยคือได้แค่รู้เท่านั้นเองความรู้มีเยอะๆดีแต่ถ้าความรู้ใดก็ตามมีแล้วไม่สามารถนำมาเกิดประโยชน์ได้ก็ได้แค่รู้เท่านั้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้ คือรู้ไงรู้เยอะ แต่ อย่าให้มีคำมาเคยคำนี้มาใส่ตัวเราเด็ดขาดความรู้ท่วมตัว เอา พูดเอง จริงๆถึงบอกนะเรื่องความรู้เยอะมากเลยบางทีโอ้ยเรียนกันเรียนสารพัดจะเรียนแต่พอเรียนเสร็จปุ๊บไม่ได้เอาไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดอ่ะผมก็ยังงงๆอยู่เป็นเพราะอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดหนึ่งเมื่อวานมีการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของตัวเราเองทั้งหมดเลย นะพลังในตัวเราเองความคิดแนวคิดวิธีคิดตั้งแต่การคิดเรื่องตั้งแต่การคิดการพูดการตอกย้ำกับตัวเองการประกาศเป้าหมายทุกสิ่งทุกอย่างมันพิสูจน์เมื่อวานนี้หมดเลยนะทั้งวิดีโอให้ดูสารพัดทุกอย่างให้ดูหมดแล้วว่านี่คือเรื่องจริง สาธิตได้เห็นสดๆเลยว่ายกคนด้วยนิ้วถ้าบอกว่ายกไม่ขึ้นก็เป็นแบบนี้ถ้าบอกยกขึ้นเป็นแบบนี้ ถ้าคิดว่าหนักมันก็หนักคิดว่าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้คิดว่าทำได้ก็ ทำได้ รวมถึงตัดตะกงตัดตะเกียบผู้สารพัดเลยตะเกียบพลาสติกก็ตัดดินสอก็ตัดตัดไปตัดมาคิดถึงคนที่บ้านอีกต่างหาก คือทุกสิ่งทุกอย่างรวมอยู่เมื่อวานนี้หมดเลยแล้วรวมถึงเรื่องของทีม 100% ไม่เคยมีหลักสูตรไหนนะครับที่จะรวบรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้เอามาไว้รวมกันในหนึ่งวันเอามายำรวมกันหมดก็คือให้เห็นภาพรวมว่าถ้าเรามีพลังมีศักยภาพในตัวเราเอง แล้วเราค้นหาคนที่เหมือนเราจริงๆมันไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนจริงมันมีอยู่แล้ว พลังมีอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ดึงออกมาใช้หรือดึงออกมาใช้ไม่ได้ นะ นั่นแหละ เราหาคนและให้เขามีความเข้าใจคำว่าทีม 100% ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่จิตใจต้องทำไมครับ 100% เต็มเป้าหมายมาก่อน เป้าหมายหลักมาก่อนเป้าหมายรองมาทีหลังเป้าหมายอาจจะมีหลายเป้าหมายแต่ต้องเอาเป้าหมายหลักทำไมครับมาก่อนอย่างอื่นค่อยๆตามมาแต่ต้องเอาไปปฏิบัติเท่านั้นเอง ถ้าเราไปปฏิบัติได้ถ้าเราทำได้ นั่นแหละคือความสำเร็จเกิดขึ้น ถามว่าหลักสูตรที่ผ่านมาดีไหมครับ ดีไหมครับ ดี เมื่อวานนี้เราโอ้โหวิ่งหรือเมื่อวานนี้ใช้พลังหมดยังหรือวันนี้จะขึ้นมาอีกรอบ นะฮะดีไหมครับ เอาถ้าดีปุ๊บเราต้องเอาสิ่งที่ได้ตรงนี้เอาไป ปฏิบัติ